ว้าว เป็นไงบ้างชอบกันไหมคะ
สวัสดีครับเช่ครับ
น้องเท่มาก สวัสดี Porsche นะค
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
โอ้โห
โห จะบอกว่าน้องคือแบบใส่เต็มแล้วก็ตั้งใจแบบนี้ตั้งแต่ตอนซ้อม
อืม
คือแบบเห็นแล้วก็ดีใจแทนแฟนคลับเนาะ คือเก่งมีศิลปินที่แบบเก่งขนาดนี้
ใช่
ไม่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 ครับผมทุกคนเก่งมากครับไม่ใช่แค่ผมครับ
แล้วเรารู้ตัวไหมว่าทีม Harlem Shake โหวตให้เราเป็นศิลปินที่เขาอยากจะร่วมงานด้วยมากที่สุด
ทราบตอนสคริปต์ run through ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าสร้างความ
อืม
<laughs> กดดันมาก
กดดันอยู่เหมือนกันใช่ไหม
เออเออ
กดดันกดดันมาก แต่ก็
เออเออ
สำหรับตัวผม
ทำไมคุณดูไม่เหนื่อยเลยอะ
เอ่อ
ดูกล้ามเขาคุณคุณดูกล้ามน้องเขาด้วย
อ๋อโอเค เออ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 ฟิตเขาฟิตเขาฟิต
<laughs>
เออเออ
อืมพูดยังไงดีอะรู้สึกแบบ เรามาทำงานด้วยความที่แบบอยาก
อืม
เรามาทำงานด้วยความที่ มันเหมือนไม่มาซ้อมมันเหมือนเรียกว่าแบบเรามา
เพิ่ม skill
เออเพิ่ม skill หรือว่าเวลาเราเจอพี่ๆแดนเซอร์ทุกคนอย่างเงี้ยมัน
อืม
inspiring มากๆครับผมแล้วรู้สึกว่าการมาซ้อมมันเหมือนแบบ
ฮะ
เรามาแลกเปลี่ยนกันมากกว่า
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าทุกๆคนแบบคือศิลปินหมดเลย
อืม
อืม
ไม่งั้นเขาคิดโชว์ที่เขาทำมาให้พวกเราดูในวันนี้ไม่ได้หรอกครับ
ครับ เช่คุณเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับ Harlem Shake ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นศิลปิน
ครับ
จนเดบิวต์แล้ววันนี้คุณได้รับการโหวตที่ Harlem Shake อยากร่วมงานด้วยมากที่สุด อยากจะบอกอะไรกับทีม Harlem Shake ทั้งหมดครับ
เป็นความรู้สึกที่พูดยากมากครับ เราเราเติบโตมาด้วยกันสำหรับสายงานอาชีพผมด้วย คือเพลงแรกที่ผมปล่อยไปนะครับ ตั้งแต่สมัยอยู่วงที่ทุกคนก็รู้กันนะครับผม <laughs> ทำงานกับที่นี่แหละครับผม
ครับ
ผมอยู่ วี ไอ พี นะครับ ก็ตอนนั้นทำงานกับ Harlem Shake คน choreograph คนแรกคือพี่นิกกี้เดอะซูครับผมนะ
พี่นิกกี้อยู่ด้วยใช่ไหมคะ วันนี้อยู่ไหมคะ
เหมือนเห็นอยู่เหมือนเห็นอยู่ครับผม
ฮะ
ปรบมือต้อนรับพี่นิกกี้ด้วยนะคะ
ข้างนอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
เป็นคนที่ผมรู้สึกว่าทำไมพอเวลาเต้นสามคนแล้วมันเท่สู้คนเดียวไม่ได้วะ
เออ
อย่างนี้ตลอดเลย
เออ
เออ
<laughs> แล้วพอเหมือนพอได้เราได้เรียนเรื่อยๆได้ได้ upskill เรื่อยๆแบบเราก็เห็นการเติบโตของพี่ๆทุกคน
อืม
ครับ
รวมถึงเรียกว่าเรียกว่าไงดีมันมันมากกว่าคนทำงานมันเหมือนครอบครัวกัน เรามีอะไรเราก็แชร์กันได้
ค่ะ
ครับ
เรามีอะไรเราก็พูดคุยกันได้
อืม
รู้สึกว่าแบบไม่ไม่รู้ไม่รู้จะไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ก็ขอบคุณมากๆที่เรียกว่าเลือกผมให้มาโชว์นี้เป็นเกียรติมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ซึ่งปีที่แล้ว Porsche ก็ร่วมโชว์เหมือนกันใช่ไหมนิดหน่อย
ผม
นิดหน่อยมาแจม
มาขึ้นเป็น finale แบบ
มาตอนท้าย
มาแจม
นิดเดียวนิดเดียวครับ
อืมอืม
ปีนี้ก็เลยมาแบบ full performance เลย
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ
อยากบอกอะไรครูเจด้าครับ
อืม
โอ้ขอบคุณครูเจด้ามากๆเขาให้ผมมองครูบับหรือว่าเขาห้ามมองครับ มองมองได้เนาะอ๋อ
อ่า การพูดกันสื่อสารกันเราต้องมองหน้ากันครับ
ขอบคุณครูเจด้ามากที่เชื่อมั่นในตัวผมนะครับ แล้วก็พยายามหาทุกอย่างให้ผมได้พัฒนาตัวเองตลอด มีอะไรเราก็พูดคุยกันตลอดเวลา แล้วก็ขอบคุณที่เป็นหนึ่งใน inspiration ให้ผมได้พัฒนาตัวเองในวันนี้นะครับผม รักมากๆครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
และนี่คือความในใจของศิลปินคนหนึ่งเนาะที่เขารู้สึกว่าเขาก็เติบโตมาพร้อมๆกับพี่เจด้าเหมือนกัน
ครับ
แล้ววันนี้เดินทางมาถึง
ครับ
showcase ครั้งสุดท้ายแล้ว ขอบคุณ Porsche มากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พอเช่ครับ ขอบคุณครับ
สุดยอด โชว์กล้ามโชว์กล้ามหน่อย <laughs> ชอบแซวน้องเล่นก็คือแบบ
ขอบคุณมากครับ
ใช่
รู้เลยว่าฟิตมากแล้วอย่างที่พี่คิวบอกนะเขาดูไม่เหนื่อย
ดูไม่เหนื่อย เขาแข็งแรงเขาฟิต
เออ
ทั้งหมดทั้งมวลมันมาจากการฝึกซ้อม
จริง
ที่มีวินัยครับนี่แหละครับทำให้ครู Harlem Shake ถึงเลือกโหวตเป็นเขา เพราะเป็นคนที่มี
อืม
passion มีวินัยในการซ้อม แล้วตั้งใจในทุกๆ โชว์ด้วย